เออ
โอ้โหเวลาขึ้นไม่ใช่เล่นนะเนี่ย เวลาขึ้นเขาไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
เจ๊ขา เจ้าขา
ไปตรงนั้นหน่อยดิ อุ้ยตรงนี้มีลมพัดด้วยนะ
อ่ะเจ๊เทียบกระจกไว้ ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดต่อ
เป็นวิดีโออยู่
เจ๊หลงกลหน่อยแล้วมันหาคนถือ มันไม่ถือมันเลยให้เจ๊ถือ
เดี๋ยวไปตัดต่อเอง
อ๋ออันนี้อ้าวดับเหรอ
ไม่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
มันขึ้นท่อนใช่ไหม
ครึ่งเดียว
โอ้ดีนะยังไม่มีอากาศ
ออโต้ไง
อากาศ
โอ้สวยอ่ะ
อากาศไม่ถ่ายเจเลย
ที่จะเอากล้องมาถ่าย
เอามา
ไม่ได้ไม่เป็นไรจะถ่ายอยู่
มาจับให้
ไม่ได้มันคนละระยะ
เอางี้ดีกว่าจับกันคนละ15 นาที
เนี่ยน่าสวย
เห็นไหมหันไปสิเจ๊เห็นหันไปสิเจ๊
ทำไมต้องหันล่ะ
เห็นได้ไหมเห็นเขาไหม
เออตั้ง 45 องศาเนี่ยมันจะเห็น
เดี๋ยว ผิดพลาดยังไงบอกยายทิพย์เป็นคนจับที
ผู้บันทึกภาพ
เดี๋ยวสั่นนะมือฉันสั่น
ไม่เป็นไร
อ่ะเขียวอ่ะเขียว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 
อันนี้มา เองอ่ะ
ได้ทุกช็อตได้ทุกช็อตแล้วสดชื่น
ต้นสน
เขียวเขียว
โฆษณาไอ้ไม่ใช่โฆษณา
เจ๊มาทางนี้มั่งนี่
ถ่าย
นี่
เขียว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 พอเขียวแล้วเราก็
นี่ โชว์เลยยิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ เย้ โอเค ต่อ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 
โอ้ยนี่แบบให้ประสบการณ์ต้นไม้
สวยเนาะ ต้นอะไร
ดอกสวยมากมีดอกที่ดอกสีม่วงด้วยนะดูดอกมันสิดูดอกมันสิ
ที่
ดอกที่พื้นมันน่ะ
เอาไอโฟนถ่ายซอกับเฮียเนี่ยสวยสวยลงไปเอ้าถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ ระวัง เบรกดีๆนะเดี๋ยว รถย้อน
ถึงแล้วเหรอ
ไม่มันต้องต่อสองต่อสามต่อนะ
เฮ้ยใช่
ที่เขาพูดเมื่อกี้ไงว่าช่วงหนึ่งเนี่ย สวยดิไอ้ดอกสีม่วงอะสวย
ให้ถ่ายใกล้ๆนะ
ไปโพสใกล้ๆหน่อยดอกม่วงอ่ะ
เออเจ๊ส่งไป
วัชพืช มันจะเห็นอะไรมันอยู่นู่น
ต้องนี้หมดกัน
ยังไม่เอากล้องไปเคาะกระจกด้วย
แม่ไม่เกี่ยวเว้ย
จะเอาวัชพืชก็จะหาวัชพืชให้
เอาไปส่องมันจะเพื่อนได้
นี่ไอพีมันซื้อเหรอ
หนูบางทีมันเป็นคนแบบเชียร์น่ะแม่ต้องแบบนี้นะมันจะแบบโอ้โห
นี่คุณใช้งานนี้งานแรกแล้วอ่ะ
ฮะ
งานนี้งานแรกแล้ว
ไปนอร์เวย์แต่ว่าการ์ดเต็ม ซื้อการ์ดอยู่เลยนี่ซื้อการ์ด
บายหน่อยเขามาส่งให้บายบาย
ไหนไหนใคร เย้โอ้ยหัวท่านจะร้อน
เอาต่อเจ๊ต่อ
วิ่งฉลุยเลย
บ้านสวยอ่ะ เจ๊ความหวังอยู่ที่เจ๊คนเดียวเลยนะ พี่อ้อยถ่ายซ้อมกับเฮียเนี่ยแต่ไปสวย
เราต้องดูแลรักษานะไม่งั้นไม่ได้
เขาปลูกเขาเป็นลาดไป
ต้องลงทุนกับมันนะ ไม่ได้แค่ลงคนเดียวนะต้องลงทุนรักษาด้วย
ยิ้มหวานหวานหน่อยดิโอ้ยเก๋
ซ้อมไม่ยิ้มเลย
อ่ะหนูถ่ายให้
มาไม่ยิ้มเลย
มีดอกลิลลี่ด้วย
นี่
อ่ะพี่อ้อยหันมา
ทิวลิปด้วย
เออทิวลิป
เจ๊
เจ๊เจ๊หันมา
พี่อ้อยหลับตาเอาใหม่หนึ่งสอง
อ้อยนี่ชอบหลับตา
จังหวะ
ก็สวยจริงๆเลยนี่มุมกว้าง
ถ่ายดอกนี้ด้วย
ต้นเนี้ยสวยอุ้ยสีเหลืองสวยมากเลยอ่ะ
ม่วงเมื่อกี้นี่สวยกว่า
มันมีแซมม่วงอ่ะ
ไม่เห็นอะไรละ เห็นอะไรแล้ว
เมื่อยยัง
ไม่เมื่อยหรอกแต่มันไม่เห็นอะไรแล้ว
มันไม่เห็นอะไรแล้ว
มาละมาละมาละ